หมอของเขากับอีสเปกมาหน่อย
รอบแรกน้ำหวานจัดไปแล้ว อู้มันมีตัวไข่บ่นี่
บ่ มันเว้าดัง เขาสิบ่เหลือใจ
พริกบ่ใส่บ่พริก ตอนสั่งแล้วถือไปย่างรออีก โอ้
โซ่บ่
บ่แล้วมันยังห้องอ๊อบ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 อยู่อายคนนี่แล้ว
หมา
ได้กลับไปไปฝากเขาไว้เว้ย
ของแท้บาดนี้
เนี่ย ฝากไว้นะดิ
อืม
แน่นอนเลยครับตัวนี้
พริกอันพริกแดงๆเขามีบ่
อย่ามีทำอะไรไม่เลือกเอาอืม
ที่ได้นี่บ่ไอ้เอา มีอะไรให้หอมมา มันบ่ออกไปทางดี
เนี่ยผักอันนี้ก็เปรี้ยวอยู่ สุดยอดครับพี่น้องเลย